วันที่ 31 พฤษภาคม 2566 นายกีรติ ราชโน ปลัดกระทรวงพาณิชย์ ได้เปิดเผยถึงภาวะการค้าระหว่างประเทศของไทยว่า เดือนเมษายน 2566 ที่ผ่านมา ประเทศไทยมีการส่งออกมูลค่า 21,723.2 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งติดลบ 7.6% เมื่อเทียบกับเดือนเมษายนของปี 2565 และติดลบต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 7 ทำให้ประเทศไทยขาดดุลทางการค้ากว่า 1,471.7 ล้านเหรียญ หรือ 59,584 ล้านบาท ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ส่งออกของไทยลดลง เนื่องจากความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกทำให้ความต้องการซื้อชะลอตัว อีกทั้งความเปราะบางของธนาคารในสหรัฐและยุโรปที่กดดันทำให้เศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มชะลอตัวมากขึ้น ซึ่งกระทบต่อคำสั่งซื้อสินค้าไทย สอดคล้องกับตัวเลขส่งออกของประเทศอื่นๆ ในเดือนเมษายน 2566 และช่วง 4 เดือน เช่น อินโดนีเซีย ลบ 29% และลบ 7.6% เวียดนาม ลบ 16.2% และลบ 12.9% สิงคโปร์ ลบ 16% และลบ 8% ทั้งนี้ยังคาดการณ์ว่าสถานการณ์ส่งออกของไทยจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่ไตรมาสที่ 3 เป็นต้นไป เพราะสต็อกสินค้าของผู้นำเข้าจะเริ่มลดลงตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2566 ซึ่งจะทำให้การส่งออกของไทยดีขึ้น แต่อาจยังไม่เห็นตัวเลขเป็นไปในทางเชิงบวกเท่าที่ควร